สวัสดีค่ะ เพื่อนๆผู้กดติดตามช่องของอาจารย์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์จะมาพูดเกี่ยวกับไพ่เก้าไม้ ผ้าพันแผล ในที่นี้นะคะแทนเรื่องสุขภาพโดยทั่วไปของร่างกายนะคะ ช่วงนี้ควรระวังการบาดเจ็บที่ติดตัว หรือสิ่งที่ติดตัวหรืออยู่ในหัว เช่นคนที่เคยถูกทำร้ายแล้วยังไม่หายขาด อาจมีการหวาดกลัว เขาจึงปกป้องตนเอง เนื่องจากไม้ส่วนหนึ่งอาจจะแทนเรื่องเซ็กส์จึงหมายถึงการคุกคามทางเพศก็เป็นได้นะคะ การยืนหยัดหมายเลขเก้าต้นไม้แห่งชีวิตคือรากฐาน Foundation ในที่นี้ไพ่เก้าไม้หมายถึงการงาน ตอนนี้ในเรื่องการงานมีการลงรากฐานความสำเร็จของงานเอาไว้ งานอาจมีตำแหน่งใหญ่ หัวหน้าผู้จัดการ มีรายได้ที่ดีอาจมีการสร้างบ้าน มีที่ดิน ช่วงนี้อาจมีปัญหาที่จะต้องกอดงานเอาไว้เพื่อรักษาตำแหน่งของตนเองเอาไว้ รวมทั้งครอบครัวอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงิน หรืออาจจะมีมือที่สามของความรัก แต่อย่าเพิ่งละทิ้งการงาน หรือครอบครัวให้คุยกันและรักษาครอบครัวไว้ให้ได้ค่ะ หากเพื่อนๆชอบในคลิปของอาจารย์นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องกดหัวใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ